สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน FC ทุกๆท่าน มื้อนี้ก็เบิ่งน้องดำไถนาเนาะ เพิ่นอยากไถเนาะพี่น้อง <coughs> ไถนาดำนา ดำก็ดูดน้ำเอา โอ้ย ลงทุนอย่างใหญ่เลยจังว่า ฝนบ่ตกในบ้านนี่ นาน้องดำก็ยังหลาย พู้น พู้นแหละ หม่องเถียงพู้นแหละ ฮอดพู้น ทางนี้ก็ไปพู้น พู้น พู้น พี่น้องเอ้ย แม่นเบิดแถวนี้ นาประมาณ 14-15 ไร่พู้นแหละพี่น้อง เกือบ 20 พู้นแหละ แต่ฝนบ่ตก เบิ่งน้องดำไถนา เพิ่นอยากไถ มันหากไคแน่ แต่มันบ่ล่มแถวนี้ มันเป็นนาโนน สิไปเหล่าแล้วนะ เพิ่นอยากไถ เพิ่นอยากไถ เพิ่นก็ เขาก็มาแต่บ้านหลังสีเขียวเนาะ น่ะ ดำนาแล้งพี่น้อง สูบน้ำเอา เฮ็ดนาสามคน น้องดำ แล้วก็น้องยอด น้องยอดก็นั่งอยู่พุ้น มันก็บ่ได้หนักปานใดดอกพี่น้อง มันบ่แม่นนาหลุบนาลม นาลมห้วยหนักแล้ว อันนี้มันเป็นนาโนนพี่น้องเอ้ย จูบน้ำเข้ามา กล้าก็ตายเป็นเดิ่นเป็นเดิ่นอยู่พี่น้อง เบิ่งกว่า มันเป็นตาแล้วสิปะม่วนนี่ มันตกนำหลังพี่น้อง นี่ ขาวโค้งๆ เป๊ะๆ โอ้ย ว่า
ต่อป้าลุง เปลี่ยนเนาะ ให้พ่อน้องดำเข้าแทนป้าลุงเอ้ย สบายดีอีกรอบเด้อป้าลุงเอ้ย มาพบพ้อกับช่องน้องดำ ตอนนี้น้องดำก็ได้มาแล้วแต่บ้านโนนสูงป้าลุง มาดำนาอยู่นาพี้ พ่อเพิ่นไถนาเนาะป้าลุงเอ้ย ถ้าไปเบิ่งตอนคาดป้าลุงเอ้ย บาดนี้นะ
ตอนนี้เพิ่นกำลังคาดพี่น้อง หามันเหยียบ หามันเหยียบก่อนสิไถนะ เออ อยากเร่งหลายรถนะ อย่าเร่งไวหลาย ให้มันเหยียบก้อนขี้ไถน่ะ เออ เหยียบก้อนขี้ไถ บอกไปนำ สอนไปนำ อยากเฮ็ดใดก็ดี เอ้า เฮ็ดลงไป <laughs> มันก็จูบน้ำดำได้ 2 วันพี่น้องเอ้ย น้ำมันก็แพงขนาดเลย ลิตรหนึ่ง 22,000 ตกอยู่ 60 บาทพี่น้อง เฮ็ดนาบ่ไหวแล้วปีนี้ โอ้ย คันบ่เฮ็ดหมู่พาเฮ็ดแซวๆ <laughs> นี่ยกๆ ขึ้นนำนะ กวาดไปกวาดมาอยู่ได้ฮะ มันเป็นหนองบ่ได้ อาชีพเฮ็ดนาคือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย น้องขอดเพิ่นก็กะเกียมไปสอบเสัง เพิ่นเลยบ่มาเฮ็ด เพิ่นสิหนีไปทำงานพี่น้อง สิบ่ได้เฮ็ดนาเพราะว่าปีนี้ เพิ่นสิไปสอบไปเสังมื้อวันที่ 15 บ่ คือว่า เขียนประวัติเรียบร้อยเบิดละ ส่งอาจารย์เบิดละ ครูใหญ่เบิดละ เพิ่นบ่อยากเฮ็ดนาเพิ่นน่ะ ยกขึ้น ยกขึ้นนำ เออ มันสิเป็นแอ่งบ่ล่ะ นะ ม่วนดำก่อนก็เขียวแหละพี่น้อง พู้นน่ะ ม่วนดำก่อน เลยน้องยอดไปพู้น เขียว นะ 2-3 วันเพิ่นไปเฮ็ดซอยบ่าวบอย บ้านหลังสีเขียวพู้นแหละ พู้นอยู่ไกลๆ พู้นแหละ ฟากห้วย ลุงผาเอาลงก็ได้ ดำ ดำ โอ้ย <laughs> น้องดำ คาแต่หม่องเก่าหลาย นานแล้ว มาฮอดนี่ก็สิได้ลาเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ย น้องดำคาดนากันแล้วพอดี สิได้ลาพี่ลาน้องเบิดทุกผู้ทุกคน เอฟซีเบิดทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็ง อยู่ดีมีแฮง สบายดี